สวัสดีครับทุกคนครับ ทุกคนครับเคยรู้ไหมครับว่า Tom And Jerry เนี่ยนะครับ มีตอนตอนหนึ่งนะครับที่ถูกตัดแล้วก็ห้ามนำออกมาฉายนะครับ ซึ่งตอนนั้นนะครับจะเป็นตอนอะไร เดี๋ยวเราไปฟังกันเลยนะครับ จากข้อมูลที่หามานะครับทุกคนตอนนั้นที่ถูกตัดหรือว่าห้ามนำออกมาฉายเนี่ยนะครับ ชื่อตอนว่า Tom Basement นะครับ ซึ่งผู้กำกับนะครับเขาชื่อว่ายีนดิชนะฮะเขาเนี่ยนะถูกมองแล้วก็ถูกกล่าวหาว่าเขาเป็นผู้กำกับเนี่ยที่ทำภาพแล้วก็เสียงหรือว่าคลิปเนี่ยออกมาได้แย่มากๆเลยนะ ซึ่งยินดิสเนี่ยนะเขาได้กำกับไว้นะครับประมาณ 13 ตอนนะครับ แต่ก็ถูกห้ามนำออกมาฉายนะครับ เนื่องจากเนื้อหาเนี่ยนะครับมีความรุนแรงเกินกว่าการ์ตูนปกติก็นะครับ ยังไม่มีข้อมูลที่แท้จริงนะ หรือว่ายังไม่มีข้อมูลใดๆที่อ้างอิงว่าภาพและเสียงเนี่ยมันเป็นยังไงนะครับทุกคน ในปี 2010 นะหลังจากเรื่องราวเรื่องนี้นะครับถูกเผยแพร่ออกไปอย่างมากนะ ก็ปรากฏว่ามีคนที่เข้าไปอ่านเรื่องนี้แล้วก็สนใจเป็นจำนวนมากนะครับ ซึ่งก็รู้ว่าผู้กำกับเนี่ยเขากำกับโดยยีนดิชนะ ซึ่งอย่างที่บอกนะยีนดิชเนี่ยเขาได้กำกับไว้ทั้งหมดประมาณ 13 ตอน ก็คือมีอยู่จริงๆนะครับทุกคน และก็เนี่ยนะครับไม่ได้นำเนื้อหาเนี่ยนะครับออกมาฉายหรือว่าเนื้อหาเนี่ยนะครับถูกตัดออกไปเนื่องจากมันมีความรุนแรงนะกลัวว่าจะมีคนเนี่ยลอกเลียนแบบแล้วก็ทำตามและเกิดอันตรายได้นั่นเอง รู้อย่างนี้แล้วเดี๋ยวเราไปดูเนื้อหาแล้วก็เรื่องราวดีกว่านะครับว่าทำไมเนี่ยถึงถูกตัดออกไปแล้วก็ไม่นำมาเผยแพร่นะครับ เปิดฉากนะครับเจ้าทอมเนี่ยนะครับเขากำลังเนี่ยนอนอยู่หน้าประตูซึ่งเป็นทางที่จะลงไปชั้นใต้ดินนะครับทุกคนแล้วจู่ๆเจ้าของบ้านนะครับบังเอิญเดินมาเห็นเจ้าทอมเนี่ยกำลังนอนอยู่หน้าประตูนะจึงเกิดความโมโหเลยด่าทอเจ้าทอมเนี่ยไปอย่างแรงนะครับ
แต่ดูเหมือนว่านะครับครั้งหลาย ๆ ครั้งที่ผ่านมาเนี่ยเขาก็ทำร้ายเจ้าทอมแบบนี้นะ แต่ครั้งนี้นะครับมันรุนแรงกว่าทุกครั้งที่ผ่านมา เจ้าของบ้านนะครับเขาทำร้ายเจ้าทอมอย่างแรงนะจนเจ้าทอมเนี่ยแสดงสีหน้าที่เจ็บปวดนะ หรือว่าทรมานออกมาให้เห็นได้ชัดเลยนะครับ ซึ่งสาเหตุเนี่ยนะครับมันก็เป็นแค่เพียงเรื่องที่เจ้าทอมเนี่ยลงไปนอนที่หน้าประตูทางลงไปชั้นใต้ดินเท่านั้น หลังจากนั้นนะครับเจ้าของบ้านเนี่ยก็ได้ย้ำแล้วก็ด่าแล้วก็บอกให้เจ้าทอมว่าห้ามนายเนี่ยลงไปนอนที่หน้าประตูทางลงชั้นใต้ดินอีกเด็ดขาดนะครับ หลังจากนั้นเจ้าเจอรี่นะครับที่ได้ยินเสียงเจ้าทอมเนี่ยโดนด่าโดนดุนะเจ้าเจอรี่เนี่ยนะครับก็ออกมาจากรูเพื่อมาดูว่าเจ้าทอมเนี่ยโดนทำร้ายหรือโดนด่าอะไรนะ เจ้าเจอรี่นะครับจากแรกๆที่หน้าตาก็ปกตินะครับ แต่อยู่ๆนะเจอรี่ก็ทำสีหน้ายิ้มแสยะทำหน้าตาน่ากลัวออกมาเลยทีเดียว แล้วก็วิ่งหนีเข้าไปในรูเหมือนเดิมนะฮะ
หลังจากนั้นที่ผ่านไปไม่นานนะครับ ก็ดูเหมือนว่าการ์ตูนเนี่ยจะกลับมาเป็นปกติแล้ว แต่เจ้าเจอรี่เนี่ยนะครับ ก็เกิดความที่จะอยากแกล้งเจ้าทอมให้ลงไปนอนที่หน้าประตูชั้นใต้ดินอีกนะเพื่อที่จะได้โดนเจ้าของบ้านเนี่ยโดนดุโดนด่าและทำร้ายอีก แต่ภาพที่เราเห็นเนี่ยนะครับ มันไม่ได้รู้สึกตลกเลยนะฮะ
เนื่องจากนะเจ้าทอมเนี่ยน่าสงสารมากแล้วก็กำลังบาดเจ็บอยู่จริงๆนะฮะและหลังจากนั้นนะเจ้าทอมเนี่ยก็ได้อ้อนวอนเจ้าเจอรี่นะให้เลิกแกล้งเขานะแต่ก็ไม่สำเร็จนะครับทุกคนเจอรี่เนี่ยก็ไม่ได้สนใจอะไรเลยครับก็ผลักเจ้าทอมเนี่ยตกลงไปชั้นใต้ดินนะฮะหลังจากนั้นนะครับเจ้าของบ้านก็มาเห็นนะแล้วก็จับเจ้าทอมเนี่ยนะครับโยนออกไปนอกบ้านเลย หลังจากนั้นนะครับทุกคนภาพเนี่ยก็ได้ตัดมาที่หน้าของเจ้าทอมนะครับ ซึ่งแสดงถึงความเจ็บปวดแล้วก็ความหวาดกลัวนะครับ และภาพที่แสดงออกมานะ มันเกินที่จะเป็นการ์ตูนปกติ เจอรี่เนี่ยนะครับ หลังจากที่เห็นทอมเนี่ย โดนทำร้ายอย่างรุนแรงนะก็เกิดความสงสาร เจอรี่เนี่ยจึงได้เดินไปหยิบมีดนะแล้วก็วิ่งออกมาเพื่อที่จะไล่แทงเจ้าของบ้านนะก่อนที่มีดเนี่ยนะครับจะไปแทงโดนตรงที่ขาของเจ้าของบ้าน โดยภาพความรุนแรงเนี่ยนะครับสื่อให้เห็นว่าเจอรี่เนี่ยนะครับได้ฆ่าเจ้าของบ้านไปเรียบร้อยเลยนะอย่างที่ได้ฟังไปเลยนะครับว่าภาพหรือว่าความรุนแรงของการ์ตูนเรื่องนี้เนี่ยมันเกินปกติใช่ไหมล่ะครับ และก็แน่นอนครับหลังจากนั้นเนี่ยเจอรี่นะครับก็ได้วานเจ้าทอมเนี่ยให้ช่วยเขาหน่อยครับ ช่วยยกร่างของเจ้าของบ้านเนี่ยนะคะไปไว้ที่ห้องชั้นใต้ดินช่วยหน่อย ทอมที่ได้ยินดังนั้นเนี่ยนะครับ ซึ่งเห็นว่าเจอรี่เนี่ยมาช่วยเขาแล้วก็จับมือดิวกันนะคะว่าหลังจากนั้นนะครับทอมก็แบกร่างของเจ้าของบ้านลงไปชั้นใต้ดินฮะแล้วทุกคนเนี่ยคิดว่ามันจะจบแบบนี้แล้วใช่ไหมล่ะครับ ยังไม่จบครับ ซึ่งหลังจากที่ทอมเนี่ยแบกร่างของเจ้าของบ้านลงไปชั้นใต้ดิน ทันใดนะครับที่เปิดประตูออกมานะครับ ทอมเนี่ยถึงกับตกใจเลย เนื่องจากในนั้นนะครับมีศพของคนอื่นๆเนี่ยเต็มไปหมดกองกันอยู่ตรงนั้นเลยนะครับ แล้วก็ทอมกับเจอรี่เนี่ยครับก็จับมือกันอีกครั้งนะครับ เหมือนกับว่าเขาเนี่ยครับได้จับฆาตกรหรือว่าคนร้ายได้นะฮะ เหมือนเขาเนี่ยทำภารกิจสำเร็จนะ แต่ความสยองนะครับ ยังไม่ได้หมดแค่นี้ เจอรี่นะครับ ก็ได้ทำหน้าตาน่ากลัวออกมาอีกครั้งหนึ่ง แล้วเจอรี่เนี่ยนะครับก็ได้พูดคำหนึ่งออกมาว่า นายคงไม่เชื่อเราแน่ๆ ยังพูดไม่ขาดคำนะครับ เจ้าเจอรี่เนี่ยก็ได้ควักมีดมาแทงเจ้าทอมอย่างโหดเหี้ยมทารุณเลยนะครับ ก่อนที่จะนำศพของเจ้าทอมเนี่ยไปรวมไว้กับศพอื่นๆก่อนหน้านี้นะครับ หลังจากนั้นนะครับเจอรี่เนี่ยก็ได้ทำป้ายนะครับว่าจะขายบ้านหลังนี้นะครับ แล้วก็ชิ่งหนีไปอย่างไร้ร่องรอยเลยนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับกับเรื่องราวเรื่องนี้ ผมว่าผมฟังแล้วก็รู้สึกว่าขนลุกเหมือนกันนะ ขนลุกตลอดเวลาที่เล่าเลยนะครับทุกคน ซึ่งก็มีข้อมูลอ้างอิงต่างๆนะครับว่าเรื่องนี้มีอยู่จริง ๆ นะครับ ผมบอกเลยนะว่าไม่ธรรมดาเกินการ์ตูนปกติจริง ๆ นะครับ ก็ทุกคนคิดยังไงครับกับเรื่องราวเรื่องนี้ และก็แน่นอนนะครับก็จบไปแล้ว นี่ก็เป็นแค่เพียงข้อมูลคร่าวๆเท่านั้นนะครับสำหรับเรื่องราวนะครับก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ก็อยากฝากทุกคนเนี่ยกดติดตามกดไลค์กด Subscribe เพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ